สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Car Audio on Tour อยู่กับผมดีเจเอครับผมเทปนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับผมอำเภอบางบานครับหนึ่งในแบรนด์ของผลิตภัณฑ์ของเครื่องเสียงรถยนต์กับ Wet Voice Modify นะครับผมผ่านมาพอดีเจอรถคันเก่าคันนี้นะครับพอเปิดท้ายมาไม่ธรรมดาเลย เป็นรูปแบบของ Wet Voice แบบ เรียกว่าเต็มระบบเหมือนกันนะ ผมดูแล้วเต็มระบบเลยนะครับ8นิ้ว 6 นิ้ว มีซับวูเฟอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ไปเจอเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเราคุยกับเจ้าของสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ช่างโจ้ครับ
ช่างโจ้ช่างโจ้นี่ทำอะไรฮะเนี่ย
ครับ ก็รถเครื่องเสียงแอร์ฟิล์ม
อ๋อคือทำอยู่ทำเป็นอันนี้รถแล้วอุ้ย ผังปะวะ <laughs> ผังปะวะ ทำแล้วคือเราทำเอง
ครับผม อันนี้รถลูกค้า
อ๋ออันนี้คือรถลูกค้าอ๋ออันนี้คือ8นิ้ว6นิ้ว
ใช่ครับ ครับผม
คันนี้ sub กี่นิ้ว
15 นิ้ว
15 นิ้ว
15 นิ้ว สเปค 220 ไว้3 นิ้วครึ่ง
15 นิ้วเลยเหรอ
ครับผม
แล้วไปยัดตรงไหนฮะข้างหลัง
ช่วงเนี้ยนะครับ
อ๋อที่เห็นเป็นตู้นี่ก็คืออันนี้คือ
หลังจากตู้นี้เข้าไปอ่ะ
หลังจากตู้นี้เข้าไปก็คือเป็น sub
ครับผมก็เป็น sub 15 นิ้วลงพื้น
ลงพื้น
ของเวทไวท์
Wet Voice
ครับผม
อ๋อ ถ้าเกิดว่า sub 15 นิ้วด้วยถ้าเกิดว่าไดธรรมดาคงปั่นไม่ได้
ไม่พอครับ
ไม่พอใช้เป็นไดอะไรพี่
ใช่ อันนี้เป็นนิสสัน140
นิสสัน140 มาตรฐานที่รถเครื่องเสียงใช้กันทั่วไปเลยนะ
ครับผม ใช้กันทั่วไป
ครับ
ไดยอดฮิต
ไดยอดฮิตใช่นะครับมาด้า
โตโยต้าเอ้ยนิสสันไดเหรอครับ
140 ครับ
ไดนิสสัน140
140ใส่ได้เหรอมันใส่ได้พอดีไหม
ได้ครับ พอดีแทนเดิม
แทนเดิมเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วรถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นอะไรฮะ
โตโยต้าโดเรมอนเรียกกันทั่วไป
โดเรมอน ที่เรียกกันทั่วไปโดเรมอนนะโอ้ตัวนี้ก็น่าจะมีสัก20
ครับ 20 ปี ที่รถได้
ตก นะน่าจะได้นะ20 กว่าปีนะครับผมรถคันนี้
ครับผม 20กว่าปีได้
Wet Voice นะครับก็ front เราไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูด
power ก็ใช้ของ Wet Voice
ก็เป็นเวทไวท์ทั้งระบบ
เซตระบบทั้งหมดเลยใช่ไหม
เวทไวท์ทั้งระบบ
นะครับใช้ปีกี่ตัวเดี๋ยวขออนุญาตขอดูปี
ปีหนึ่ง ปีเป็นหนึ่งตัวครับ
ตัวเดียวเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็มี
timing line
Timing Line
กับ phase
Timing Line ทำหน้าที่
ก็
กลับเฟส
เช็ค phase แล้วก็สามารถ
เช็คเฟส
ทำให้รถคันเดียวกันเป็น phase เดียวกัน
เป็น ให้รถคันเดียวกัน
ให้รถในระบบรถคันนี้เป็น phase เดียวกัน
บางคนอาจจะงงนะครับคือหมายถึงว่าบางทีเฟสของ sub กับเสียงกลางหรือไม่ก็
ใช่
mid low เพราะอันนี้มันจะมีอ
เป็นออก low นิดๆ 7 โล
อก low นิดๆ8นิ้วนะครับเผื่อเหมือนบางที
ใช่ครับ
sub กับ ไอตัว8นิ้วอาจจะอยู่คนละเฟส
ใช่
เรากลับสัญญาณให้มันอยู่เฟสเดียวกัน
ทำให้เป็น phase เดียวกัน
ครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของเฟสเพราะเฟสจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทางของ ทางออกใช่ไหมที่มันเป็นบวกลบของ
ใช่
power คราวนี้มันเฟสที่สัญญาณเลย
ครับ phase ที่สัญญาณ
อันนี้เฟสที่สัญญาณต้องทำความเข้าใจก่อน
ทำให้
นะครับเพื่อให้
องศาอะไรเงี้ยให้มัน ซัดขึ้นมาเป็น phase เดียวกันกับกลางให้รวมกัน
อ๋อ นะครับแล้วเราปกตินี่คือเราเปิดร้านเองหรือยังไงฮะ
ก็เป็นเจ้าของร้าน
เป็นเจ้าของร้าน
ใช่ครับ
อ๋อที่ไหนครับ
บางไทรครับ CK Car Audio บางไทร
CK Car Audio บางไทรเป็นตัวแทนจำหน่ายของ
ใช่ครับ
Wet Voice ด้วยเหรอ
ของเวทบอยครับ
Wet Voice ทั้งหมดเลยทั้งร้าน
ใช่ครับ
ครับผมก็ ทิ้งเบอร์โทรได้เลยทิ้งเบอร์โทรเลยเผื่อใครที่อยากติดตั้ง ครับ
0618274292ครับ
ครับผม
แล้วก็เฟซ CK Car Audio บางไทรอยุธยา
อ๋อ CK Car Audio เดี๋ยวผมจะแคปหน้าเฟซให้ดู
ครับผม
นะครับสามารถติดต่อได้อยากติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ เน้นเป็นรถ
ฟิล์ม
ทำเป็นอะไรบ้าง
ก็ทั่วไปครับ
ทั่วไป
ครับผมก็ติดฟิล์ม
ติดฟิล์ม ติดเครื่องเสียง
ติดเครื่องเสียงทำ
ติดกล้องหน้ากล้องหลังอัปเกรด
อ่า
วิทยุให้เป็นแบบ
ใช่ครับ
Android เดี๋ยวนี้สมัยนี้ครับเป็น Android เป็น Apple AirPlay อะไรเนี่ยนะกล้องหน้ากล้องหลังอะไรเงี้ยนะครับ
เล่น Android อ่าครับ
โอเค เรามาดูเจาะลึกถึงคันนี้กันดีกว่า
ครับ
นะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอันนี้ลูกไข่ 6.5 6.5 เป็น
6.5เป็น mid-range
mid range นะครับอันนี้ก็จะออก low หน่อยๆ 8 นิ้ว
ติด low 8 นิ้วติด low นิด
8 นิ้วติด low แล้วก็ sub นะครับ โอเคงั้น มาที่ pre ลองฟังได้ไหมผมอยากลองฟังดู
ๆได้ครับ
นะครับโอเคนี่เต็มระบบในเรื่องของ Wet Voice Modify นะครับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็ขอบคุณพี่เอด้วยสปอนเซอร์ของเทปนี้นะครับ อันนี้รถลูกค้าเหรอ
แล้วลูกค้า
ใครครับลูกค้านี่เหรอ
ครับ
มาเลยมาเลยมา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 เร็วเลย
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
เขาหน่อยเขาหน่อย โอ้โหรถลูกค้าเจ้าของรถเอง
ครับผม
ครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวรถคันนี้ของเราเลย
ครับผม
ถามก่อนเลยว่าเนี่ยประมาณเนี้ยเท่าไหร่
แสนต้นๆครับ
แสนต้นๆนะครับ
ครับผม
เวทวอยหมดเลยใช่ไหม
เรียบร้อยทั้งระบบครับ
15 นิ้ว อันนี้คือรวมติดตั้งแผง sound concept รวมผลิตภัณฑ์แล้วก็ไดด้วย
ครับผม
แสนต้นๆจบเลย
ครับผม จบเลยครับ
รถรุ่นนี้รุ่นอะไรฮะ
โดเรมอน
ปีไหนเนี่ย
ปี92
ปี92ปีนี้ปีอะไรวะ
30 ปี
30 ปี
ได้
โอ้เกินคาดนะ20 กว่าปีนี่ผม
30 ปีครับ
30 ปีเลยนะคันนี้นะครับเป็นรถของเราเอง
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตลองให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
นะครับโอเคครับผมได้มาจัดมา ครับผมในเรื่องราวของแบรนด์ผลิตภัณฑ์นะครับผมกับ Wet Voice Modify ครับเต็มระบบเลยนะครับนี่เลยตั้งแต่ High เสียงแหลมนะครับ Mid Range เสียงกลางนะครับ Subwoofer นะครับ
I'm gonna miss your sweet caress. I've got to be some other place. I hate to leave you under stress. I need some help to pack my case. This world is all a stage. We got different roles to play. Every day's another page. Every night I hope and pray that you'll always feel the same. We play the waiting Game. How bittersweet to say goodbye. Who knows what lies around the bend? There's so much danger on the road. I would be foolish to pretend that sometimes I'm not afraid when I hear that wild alarm racing through this mad parade. All the world is up in arms. This world is all a stage. We got different roles to play. Every day's another page. Every night I hope and pray that you'll always feel the same. We play the waiting game. Oh yes, this world is all a stage. We got different roles to play. Every day's another page. Every night I hope and pray that you'll
โอเคครับให้ฟังไปนะครับ รูปแบบสไตล์ของการฟังผมบอกเลยว่า Wet Voice ฟังไปรู้สึกว่าครั้งแรกที่ผมฟัง Wet Voice แล้วรู้สึกว่ามันเสียงมันหวานมันก้องกังวานนะครับ รายละเอียดได้รายละเอียดแล้วก็บู๊ด้วย สไตล์บู๊อยู่แล้วเรา
ปากกาบูด้วย
ใช่ไหมสายโชว์เพราะงั้นเราไปโชว์เขานี่เรา
SQL ได้
ไม่ได้กินเขาแน่ <laughs> นะครับมีแต่โหดๆนะครับบู๊ได้แล้วก็ซับวูเฟอร์ที่กระชับลึกและหนึบด้วย หนึบอันนี้จูนเองเลย
จูนเองครับ
จูนเองแต่เราได้ผลิตภัณฑ์ดีเราก็เลยจูนง่ายอยู่แล้ว
ได้ของดีด้วย
ได้ของดีด้วยนะครับผมมานะครับผม อันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยเราเนี่ย
เสนาครับ
เสนากล้องอยู่นู่น <laughs> เรามาคุยกันเองหรือไงเนี่ยนะกล้องอยู่นู่นนะครับอยู่เสนา
ครับผมเสนาครับ
ครับผมก็ วัยรุ่นเสนา
ไม่รู้เสนาครับ
อันนี้
วัยรุ่นบางไทร
บางไทรนะครับผมอยากติดตั้งเครื่องเสียงที่รถยนต์นะครับดังๆแรงๆแบบนี้ทุก step งานนะครับแล้วก็ accessory ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์ติดต่อได้ที่ไหนนะ
ซีเคคาร์ออดิโอ บางไทรครับผม
ครับผมฝากเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง
0618274292 ครับ
ครับผมนะครับมีปัญหาในเรื่องของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับสายบู๊สายโชว์สายฟังติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เลย
นะครับกับคุณ
ช่างโจ้ครับ
ช่างโจนะครับรวมไปถึง ชื่
ชื่อนิด
อนิดนะครับผมคุณนิดนะครับผมโอเคเทปนี้นะครับกับผลิตภัณฑ์
ครับ คุณนิดครับ
Wet Voice Modify นะครับลาไปก่อนนะครับเทปหน้านะครับเราจะไปถ่ายในแบรนด์ผลิตภัณฑ์ใดติดตามด้วยแล้วฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเทปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากสวัสดีครับ
พี่ถูกตัดรัก คนรักเขาลวงดวงใจพี่เป็นแผลพี่เจ็บปวดช้ำหัวใจเจียนแย่ แผลใจแผลใจมันกำเริบเสบสาร รอพี่รอน้องพยาบาลรอพี่รอน้องพยาบาลพี่ต้องการหารัก รอพี่รอรักมาเป็นยา รอพี่รอรักเป็นยาใจ ก็จนอย่างนี้แล้วรัก จะมีได้อย่างไร พอจะมีรักแล้วต้องร้องไห้